Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Mobile เอช โอ เค หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ป๊าดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop dot com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Let's go ตัวโป๊กที่เก่งที่สุด
Minions have spawned.
เฮ้ย ดีๆ มันต้องเบอร์นั้นเลยเหรอ นี่เอาไปก่อนหนึ่งเม็ดแล้วกัน ถือว่าค่าขอบคุณ เอ้ย อันแน่ เออ ทีมต้องรับแล้ว เร็วเร็วทีมต้องไปรับดิ โดนไป นี่วะ เอาแล้วไปเป็นกูเนี่ย โดนไปเลย เจ็บเจ็บไป ประมาณเจ็บกว่า ประมาณเจ็บกว่า แต่เราไม่ได้บู ตายปะเนี่ย เฮ้ย
ให้น้องเอาดีๆเจ็บเจ็บอยู่
First blood.
นี่ไงล่ะ โอ้รอดวะ ปาฏิหาริย์
Enemy slain.
รอดได้ไงวะ แต่โอเคอยู่หวานเจี๊ยบ กลางไม่กลับกลางเสียแฟดไปแล้ว ไม่พอเมื่อกี้ดาเมจ โอ้ว้าว บนโดน แห้ง เดินลงไหนอะ เจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ย โดน ชนไป ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ follow อย่างน้อยสองครั้งขอบคุณครับใช่ครับกดทีเดียวก็พอมั้งพ่อหนุ่ม กดมาเยอะแยะ โอ้ โอลาฟเขาทำเกมจัดเลยวะ ได้แล้วน่ะ โอเคโอเคเฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้เจ็บ ดึงไป เบาๆหอมกรอบอร่อย สามพันหนึ่ง ได้ไปหนึ่งคิวสินะ ตายกูตายโอ้โห ว้าว
Killing spree.
เรียบร้อย โดนโดนล่อไป เองเล่นงี้ใครจะไหวกับเองวะ <laughs> ก็นะครับ ทำไงได้ล่ะครับก็ มันต้องมีเชิงอะเนาะเชิงไม่ถึงมันก็ไม่หนาไม่หนามันก็เล่นไม่ได้ โอ้โหเปิดให้เด็ดไปก่อนละ ถือว่าเริ่มต้นได้ดี เอ้ยมังกรเอ้ย
On my way.
เอาละหลบซ้ายเฉย โดนนะแต่ไม่พอ นี่ เข้ามาดิ สุดยอด ไปต่อครับเพื่อนไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าให้มันหายใจ กลับมาที่คอกลับมาที่คอ สองแผลอิ่มอิ่มสวย เงินเท่ากันแล้ว โชว์นี้ครับเงินเท่ากันแล้วนะครับ นั่นแน่
Ally slain.
ไป ไปกันต่อครับ
Enemy slain. Retreat from the enemy champion.
หยอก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  ตาย
Slain.
มันไม่หยอกเลยวะ
Enemy slain.
เศร้าว่ะเย้ย เศร้าอ่ะ มันไม่หยอกอ่ะอู้รอดไปเนี่ยรอดเลย โอ้ย โอ้ย ตัวถัดไปนะครับกลาง ดูกันก่อนนะครับว่าศัตรูหายไปนะครับ ตรงนี้ดูดีตรงนี้ดูดี
Enemy turret destroyed.
โอ้ถึงกัน ขึ้นมาแล้วพ่อหนุ่ม โอ้
Unstoppable.
โอ้บนเราหยิบตัวมาดี เฮ้ยพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว อื้อหือ ได้ทีละเอาใหญ่เลยนะ จังหวะมันพลาดไปว่ะ ใช่จังหวะมันมันมาเบอร์สอะ มันแย่ตรงนี้ กลางโดน โอเคเสียแฟดไป ดาว
Danger. Shut down. Ally slain. Enemy turret destroyed. Top turret is under attack. Lost.
ไม่เอาเพื่อนเดี๋ยวอันติไปช่วย
Retreat from the enemy champion.
ไปทางกวนตีนซะแล้ว โอเค ยังไงก็โดนอ่ะ โอ้หายเลย
Bottom turret is under attack.
สุดยอดเพื่อน
Enemy double kill. Ally slain. Turret lost.
เฮ้ยรอเล่นรอเล่นพอแล้วพอแล้วพอแล้วรอเล่น ขอเย็นเย็นรอเล่น รอเล่นรอเล่น อันแน่น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจ ไม่ต้องถึงมือไม่ต้องถึงมือ ไม่พอว่ะ รึม ฮะ ไม่พอ โอ้นิดเดียว มังกรสองตัวโอ้โหมังกรตัวนี้เอาดีว่ะเฮ้ย ต้องอย่างนี้ดีวะ มังกรที่รอคอย รอขึ้นเลทครับมังกรที่มังกร ไม่ต้องคิวเยอะก็ได้ตานี้ตอดอย่างเดียว มันไม่กล้าเข้าครับ โดนทีครึ่งหลอดครึ่งหลอดเอาดิ ไม่งอเล่นอย่างนี้ไม่ชอบ
Danger. You have slain an enemy. Ally slain.
เจ็บไหมล่ะเพื่อน เพื่อนเจ็บไหม เจ็บไหมครับ จะโดนว่ะ ลงให้ โดนกลับมา วิ่งกลับละไปจังหวะนี้ต้องวิ่งกลับละ
Ally slain.
ไม่พอเล่นครับผมไม่พอเล่นครับมานาไม่พอครับ ตายเองครับด้วย
Ally slain.
โดนไปทำ damage ได้เรื่อยๆแต่มานาหมด หมดเลยครับ
Retreat from Baron.
เออ เราเล่นเราเล่น เล่นนิดหน่อยเล่นนิดหน่อย เล่นบอลลอนเลยเหรอดีๆ
Danger.
มันต้องเบอร์นั้นเลยเหรอเพื่อน อืมมันจะดีเหรอ มันเอาจริง มันเจ็บ ซูมอย่างนี้ ไม่ต่อ โอ้โห โดนไป มึงช่วยเอาเลสหน่อยได้ไหม โอ้โห คุ้มสุดละ โอเค มันล้วงเลยวะ เฮ้ยมังกรข้างหลังมังกรข้างหลังอย่างนั้นตายได้ สุดยอด เสียสละเพื่อชีพ สุดยอด ผมมีหน้าที่ที่จะตอดแล้วพวกคุณก็ฆ่ามันซะ แค่นั้นเอง นี่แหละหน้าที่ผม หน้าที่ของผมคือการตอด ดังนั้นผมไม่ต้องคิวก็ได้ ตายตี บารอนมา มันแค่นั้น เอเดียวนะ โอ้รุดใครยากอยู่ เอดีเอดีเอาคุ้มสุด บนเหรอ not bad โดน ตามนั้นมึงขึ้นแต่แรกมึงก็ไม่เป็นไรแล้ว บึม สุดยอด ไอ้บู ขอบูหน่อยจับ มันจะได้ปาระเบิดรัวๆอืมสุดยอด สุดยอด โอ้โหแต่มันพอดีพอดี ตายไปดี รู้เปล่าลูกรู้จักลูกย้อยเปล่าลูกย้อยอะ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้ย ได้อยู่ not bad not bad อุ๊ย อย่าโดนคู่ ต้องตายสักทางเอาตายจริงด้วย แต่นี้ตายก่อนเออ ได้ปอมนี่ก็นี่ก็ต่อไปด้วย ได้มาต่อไหม เฮ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เล่นอันนี้ไม่เล่น ไม่เอาไม่เล่น โอ้โหแม่ง กะจะไม่เสียซอนย่านะ โถเอ้ยเศร้าอ่ะ ใครจะรู้ว่าขวานมันแรงขนาดนั้น ประมาท damage เลยโอ้ตัวบางเกินน้อง แล้วเลือดป้อมน่ารักจัด มาแฟบตามมาด้วย ไม่โดน บนโอ้โหฟันแท้ง ละลายเป็นน้ำ ของสามชิ้นเต็มเต็มสิบสามสามสาม แบกได้ดีมาก โอ้โหสุดยอด ไปแบบ โอ้โหหน้าสุดท้ายน่าเสียดาย มาหามังกร มาหาใครครับมาหามังกร โอเคหน้าที่ของเราตอดมาเริ่มครับไม่ต้องคิวตอดอย่างเดียว มีหน้าที่ตอดตอดไป อย่าให้มันเล่น หนึ่งหนึ่งกันมาละจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งจังหวะหนึ่งหนึ่ง บึ้ม ปาระเบิดอยู่ครับพี่ผมปาระเบิดอยู่ครับ พี่เออ ยอด มาหามังกรปะ ยอด จะเปิดก็เปิดเลยเพื่อนไม่ต้องรอ พวกเราเกิดทันอยู่แล้ว มึงหลบหน่อยไหม ยอด แล้วไม่กลัวด้วยแล้วไม่กลัวด้วย แล้วมันไม่กลัวด้วย ทางนู้นทางนู้น อย่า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 ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้โหยังโดนอีก ฟังแป๊บนึง
Ally slain.
โอ้เกือบโดนฆ่าตาย อย่ามาตีกบ ด้านล่างให้ แต่ไม่ทันแล้วล่ะ ชนะละ หรือเปล่า
Down.
หรือเปล่า
Enemy double kill.
เอ็นไม่ได้ เลือดน้อย เลือดน้อยเพื่อน อย่าโกรธกัน บารอนได้ บารอนได้ ผมยังมีตัวตนอยู่
Enemy double kill. Enemy is dominating. Retreat from the enemy champion. Shut down. Double kill. Enemy slain.
น่าสนใจ
Ally slain.
น่าสนใจ น่าสนใจ
Retreat from the turret.
ต่อจนได้ดีมีอยู่จริงครับ แล้ว <laughs>
Victory!
ทำไปเล่นไป แพ้โคตรง่ายชนะโคตรยากแต่ละตา เออ ตามนั้นนะ แล้วดู damage ครับ บนแบกไอ้เหี้ย